สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการเชฟพีคุ๊กมายนะครับในชื่อไมค์นะครับแล้วนี่ก็เชฟพีนะครับผม วันนี้เราจะพาไปทำเกี๊ยวกุ้งสูตรเด็ดนะครับ ที่ food court นะครับ เรามีเกี๊ยวกุ้งนะครับ ซึ่งทำจากวัตถุดิบง่ายๆเลยครับ เราไม่ต้องไปซื้อเกี๊ยวมาครับผม จากในกล่องครับคุณดึงเอาเลย แล้วเขาจะให้มาพร้อมที่แบบ เราใส่เหรียญมาก็ดูกันเองเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม เชฟพีครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับ รายการอาหารนะครับก็แนะนำตัวเลยครับ คนนี้ครับ
เชฟไมค์ครับ เป็นน้องเชฟหมีนะครับผม
เชฟพีที่อะไรเชฟพี
เชฟหมี
พีคือชื่อพี
หมีไงตัวยังควายดู
นะครับ ผมจะมาทำ รายการที่ชื่อว่า
เกี๊ยวผักกุ้งนะครับ
อันนี้เรียกว่าเกี๊ยวผักนะครับ
ผมจะบอกส่วนผสมนะครับ ในเนื้อนะครับ ในเนื้อเกี๊ยวนะฮะ จะเต็มไปด้วยกุ้งอลาสก้านะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิปูอลาสก้านะครับจะผสมในแป้งนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
ข้างในเป็นผักนะครับ สังเกตนะมันจะห่อไว้ อร่อยมากครับผม อยากจะกินให้ดูแต่มันกินไม่ได้ครับ
นะครับ อร่อยนะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ ชิว
ง่ายๆ
นะครับ ผักเหลือทิ้งครับ มาดูวิธีการทำนะครับ
มาคุยกับถังขยะ
นี่ วางครับวางครับวางอย่างนี้ครับดูครับแต่ละม้วนนะครับ ม้วนนะครับม้วนก็พันหมุนๆให้มันแบบเป็นเกลียวอย่างนี้ครับ
แล้วมึงก็เอาส้อมมาจิ้มกิน
ยังครับส่วนผสมครับพิเศษครับ
ครับ น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอม
ซอสพิเศษนะครับ
ขาดไม่ได้นะครับผม
ราดลงไปนะครับ
<laughs> อร่อยใช่ไหมครับ
เพิ่มความอร่อยนะครับ
อร่อยใช่ไหมครับ
เสร็จแล้ว
เอามาลวกในน้ำเดือดครับผม
<laughs> เสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาใส่ในน้ำซอสพิเศษนะครับ
จิ้มเข้าไป
จากนั้นก็รอครับ รอนะครับ
ถ้ามันสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมา
โอเคครับน่ารอนะครับ
ลอยแล้วครับผมยังจะขี้นะครับผม
นี่ครับ
เห็นไหมครับ
น่ารับประทานมากเลยนะครับ
ชวนรับประทาน ไม่มีขายที่ไหนนะครับ ต้องมาที่โคพีเท่านั้นนะโคพีคุกนะครับ
นะครับ
สั่งทำได้นะครับติดต่อ 0 8 5 8 9 5 6 6 7 ครับผม
ยังไม่เสร็จนะครับวิธีการทำต่อไปก็คือหลอดดูดนะครับ
เรากินของหวาน
อร่อยครับ นะครับ
เราเป็นการกินน้ำแข็งใสไปด้วยนะครับผม
ก็นะครับ เชิญกินได้เลยครับ
น้ำแข็งใสสมูทตี้ครับผม มันก็กินกับผักแล้วต้องกินกับผักครับผมมันจะครับ
อาร์ต
อร่อย